สบายดีทุกคนต่อจากมื้อวานนี้เด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 12 เดือนที่ 1 ปี 2022 ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อที่เขาเจ้าเฮ็ดพิธีทางเวียดนามเนาะหรือว่าทางฮีตเวียด และในวันที่9ที่ผ่านมาเขาเจ้าก็เฮ็ดพิธีทางฝั่งลาวเรียบร้อยก็มีการผูกคอต่อแขนมีพาขวัญมีการสู่ขวัญเนาะ และมื้อนี้สห้องก็มาในชุดเก่าที่ใส่ขึ้นเรือนพี่น้องแต่มื้อขึ้นเรือนน่าจะบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะก็เลยได้ใส่เทื่อหนึ่งตัวนี้เป็นชุดแพรฝ้ายเด้อทุกคนเด้อ เฮาก็ว่าสิใส่ทำอิฐคิดว่าสิใส่เสื้อในห้างทุกคนเสื้อที่เฮาขายเนาะเสื้อที่สห้องขายนี่นะเป็นหมวดนี้แต่เนื่องจากว่า สห้องจ่อยลงหลายหลายแล้วก็เลยบ่สามารถใส่ได้ก็เลยได้ใส่เสื้อเก่าไปก่อนเนาะนี่ก็คือเสื้อเก่าเฮา เอ้ยพอดีงามแหละเดี๋ยวเราสิไปนำท้าวบิ๊กเนาะแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศการแห่การให้เงินให้ซองหยังนี่แหละเนาะเพราะว่า ได้ยินข่าวว่าบ่มีการแห่แล้วก็สิมีการไปกินเฟออยู่บ้านเหนือหั้นแหละเนาะแล้วก็ใส่ซองให้เงินให้คำกัน แล้วเป็นจั่งใดติดตามเบิ่งบรรยากาศนำกัน แผนกสับหมูเฮา ขาประจำเก่า โอ้ยบ่กิน แผนกสับหมูเฮาเนาะขาประจำเจ้าเก่า ปะกุกกับปะเฮือง คู่งานเด้งานเสอียนกับปะกุกซับเนาะมื้อนั้น วันนี้มีปะเฮืองนำ เจ้าเก่ารับเหมา แปลว่าผู้ใดนี่อยาก รับจ้างซับหมูนี่ปะกุกได้ <laughs> เนาะหมูจักโตกับปะเฮืองตัวหนึ่งบ่ สองโตเนาะพุ่นนะซับแล้วเขาก็เตรียมเอาขึ้นไปใส่โต๊ะออกแขก <laughs> ไปพาไปเบิ่งอาหารก่อนตัวนี้แม่นอาหารตอนสวยเนาะหาแขกแม่นตัวนี้แม่นสิจัดขึ้นโต๊ะเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าอาหารเช้าน่ะสิมีเฟอไปพาไปเบิ่งเฟอไปเบิ่งหมอเฟอ นี่ ห่านก็ห่านเฟอเนาะก็จัดเฟอให้คักแน่ นี่แผนกลวก แผนกลวกนี่ก็ เจ้าเก่า เฟอยังเอ่ยทัน เฟอไก่เหรอ โอ้เฟองัวน้ำซุปงัวตัวลวกหมูว่าได้ตัวตกหมูว่านี่ จัดใส่มะงองน้ำ พอเบิ่งหมอน้ำซุปนี่เด้อ เนื่องจากว่ามาสวยเนาะน้ำซุปก็อยากเบิดน้ำแหละ หมู่บ้านเด้กระดูกโคยบักใหญ่บักใหญ่เด้เพิ่นก็เสิร์ฟออกอยู่นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในงานเนาะ เบื้องนี้ก็เป็นเฮือนเพิ่นเบื้องหลังก็เป็นเฮือนป้าแตง นี่เป็นบุฟเฟ่ต์เนาะนี่ เตรียมจัดเป็นบุฟเฟ่ต์หาครับแขกจังน้อยสวยๆทีมงานทำฮัลโหล มาแล้วแหละ โอ้กล่องเธอมางาเอาแท้คือบ่ถือกล่องโปรมา บ่ ว่าสิถือมาอยู่พอดีเห็นกล่องมันหลายหน่อยแล้วมีทีมงานแล้วก็เริ่มบ่อยากซื้อหั่นล่ะ อ้าวเจ้าบ่าวฮัลโหล อ้าวจะซื้อมาใส่แว่นเจ้าบ่าว
จะน้อยถอด
ไผเฮ็ดทรงผมให้ดิ
เฮ็ดเอง
ไผคือทรงนี่ให้
พอละ
ให้ก็ดีเจนุ้ยนี่
ต้องหัวจะได้ต้องหัวจะได้
หัวแบบ
ไอ้ผู้มัด
ผูกเนคไท
มัดจะได้
เด้ต้องให้พ่อเจ้าบ่าวเนาะผูกให้
บ่ได้มัดแต่สมัยเฮียนมัน
แม่นบ่ ธรรมดาต้องให้เมียแหละผูกให้เนคไทนี่มันจึงสิคือ จึกจาก
ไอ้มัดแต่ให้เป็นเมียวะ
อ้าวก็ใส่กับบ่ได้แล้วที่สะโส
เป็นมัดเล็กไทยว่าท่านได้เป็นแล้วเว้ยเนาะ
เออผู้บ่ได้มัดแต่สมัยเฮียนมัน
แต่งานมื้อนี้ก็สิเป็นงานแบบว่า น้อยๆเนาะมีแต่พี่น้องเอ้ยน้องสองฝั่งสองฝ่ายก็หลายแล้วนะ บ่จะบ่มีแขกอื่น อ่าน
ส่งผมมาโซงามเด้อ
เพราะมันพิษเบื่อบ่พอ
ถึงแล้ว นี่คือบรรยากาศอยู่ในห้องเนาะ จะสาวเพิ่นใส่สุดแดงคักแน่มื้อนี้เป็นจังได๋ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
ยังเด้มันมัดมือนี่
โอ้ยเจ้าท่าซีซีบ่เห็น
ว้าสมพ่อว่า
ประตู
นี่น้องมีหูเพิ่นนั่งอยู่หัวเตียงนี่ห้องนี่เป็นห้องเฮ็ดใหม่โดยเฉพาะได้นี่ มื้อนั้นโตเฮ็ดอยู่บ้านนั่นอยู่เฮือนเจ้าก็เฮ็ดได้เนาะก็นอนหัน3คืน
แม่
แล้วก็มามื้อนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งพิธีการแห่การหยังไป แล้วแขกก็สิมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวประมาณ9 โมงเนาะสิมีการเริ่มพิธี เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้สิไปหาเลาะกินเฟอก็หิวข้าวพี่ดอกเอ้ย แผนกขายเฟอ อาหารแบบอันนี้ก่อนไป มียำสลัดเด้อทุกคนเด้อแล้วก็มีส้มยอเนาะ แล้วก็จะมีบีกวน นี่บีกวนเป็นอาหารเวียดนามเนาะ ที่เขาเจ้ากินกับแจ่วนี่แจ่วบีกวนเด้อ แต่จะมีข้าวปุ้นมีแกงมีต้มเนาะต้มเป็ด แต่จะมีน้ำข้าวปุ้นเด้อ ຕົວນີ້ບໍ່ແມ່ນສະຫຼັດ ເຂົາເອີ້ນວ່າຂົ້ວບີສະເຕັກ ຂົ້ວສະເຕັກຫັ້ນນະທຸກຄົນ ສະເຕັກລາວ ຈະປະມານນີ້ເນາະ ແມ່ ເປີດໂຕເຈົ້າສາວ แม่เจ้าสาว แต่ว่าแม่เจ้าบ่าว
บ่ทางเขาบ่ทันมาเนาะ
ฮะ
ทางเจ้าสาว
ยังบ่ทันมาซ้ำ แล้ววะ ว้า สุดยอด จึกจัก
เห็นแล้วบ่ฝีมือการมัด
แฮ่ ผมคือบ่เห็นแบบบางอย่างนี่ ดีเจนุ้ย
ฮะ
ดีเจนุ้ย แต่ว่าบางอย่างนี่
มันหลุดแล้ว
นี่คือสาวโจอี้ เจ้าบ่าวคนต่อไป เจ้าบ่าวคนต่อไป ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงจัดถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมุกบอกแม่ได้แม่
แม่ของเจ้าบ่าว พ่อของเจ้าบ่าวเนาะ แม่เพิ่นก็เป็นเอื้อย เอื้อยของแม่เฮาเนาะ ป้าโนเป็นเอื้อยแท้ๆแหละ เบิ่งหน้าเพิ่นเด้ คล้ายๆกันอยู่ มีความคล้ายแต่บ่คือ ประมาณนั้นนะ นี่คือเบื้องฝ่ายเจ้าสาวมาแล้วเนาะ เบื้องฝ่ายเจ้าสาวเพิ่นมาแล้ว เสื้อแดงๆ นั่นก็แม่นแม่ของเจ้าสาวเนาะทุกคนเนาะ โอ้ มันอยากตอกแสงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเชิญกัน มีแต่พิธีแบบว่าเชิญกันกินข้าว ร่วมกินข้าวสามัคคี ก็จะบ่มีหลายขั้นตอนเนาะ มันก็คือดองอีหลายก็ยังมีแห่มีหยัง แต่ว่านี่เนื่องจากเป็นเฮือนเจ้าบ่าวเด้ แล้วก็เฮ็ดเบื้องผู้ชายผู้หญิงแน่แล้ว ก็เลยเป็นพิธีเรียบๆง่ายๆ
ทางเจ้าบ่าวฝ่ายหญิง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดี ที่ทั้งเจ้าภาพทั้งฝ่าย พิธีเป็นเอกภาพ จัดมาถือว่า
เอาเลยไฟ
วิธีการจุดเทียนเนาะ เทียนนี่คือเทียนมงคล
ໃນມື້ນີ້ ໂຕນີ້ຄວາມໝາຍວ່າໃຫ້ຄູ່ສົມລົດໃໝ່ນີ້ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ແລະໃຫ້ຮັກກັນຕະຫຼອດໄປ. ຕໍ່ໄປຈະໄດ້ເຈົ້າຊິໄດ້ມາເຄີຍວຽດ
ທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນວ່າເນາະ ກໍເຫັນຄັ້ງທຳອິດເນາະ ກໍເປັນສອງຮີດສອງຄອງວ່າຊັ້ນ ຮີດລາວແດ່ ຮີດຫວຽດນາມເນາະ ກໍເປັນການປະສົມປະສານກັນ ຄືເຮົາຄົນຫວຽດກໍບໍ່ໄດ້ຖິ້ມບໍ່ໄດ້ປະຮີດຄອງທີ່ພໍ່ແມ່ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າເຄີຍນຳພາເຮັດມາເນາະ.
ເອົາສາມເທື່ອ ຢືນສາມເທື່ອ ນົບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຄຸເຂົ່າລົງ ຄຸເຂົ້າລົງ ຄຸເຂົ້າລົງ.
ເຈົ້າສາວໄດ້ມາແລ້ວບໍ່?
ສອງ ສາມ เอายืนขึ้น ยืนขึ้นบ่ายขึ้นสามเทืองสิก่อนยันเปียกกันก็สินอกคือกันอีกสามเทืออีกหนึ่งสองสาม เอาได้แล้วพ่อเอาปิ้นหนามาบัดนี้
แม่เจ้าบ่าวเนาะ
ก่อนทำไหนจักบาท บอกกลางๆได้เว้ย
เด้อถ่ายวิดีโอเลยเด้อ แม่เจ้าบ่าว
ถ่ายหูถ่ายเขากินยืนเบื้องนั้น
จะได้โมเมนต์หาโลกเลย
เออ
อันนี้ถือว่าทางพ่อแม่ฝ่ายซ้ายมอบให้ลูกให้เต้าเพื่อเป็นทื่อเป็นฮ้อนเนาะให้ลูกเต้าหันตั้งอกตั้งใจเด้อไม่หยังก็ดี ให้น้อยถือว่าเป็นทื่อเป็นฮ้อน
เงินหลายไปได้เฮ้ยเงินเฮ้ย
200 ล้าน
บอกมันแจ้งได้เว้ย
เงิน200 ล้านค้ำจักโลว่า
4 โล
จะได้เมื่อบ่าวสาวนี่พันได้นี่เนาะ4 โล4 โลเศร้าละเศร้าละ
เดี๋ยว เอาหักว่าหักลูกไผ่สบายลูกชายหลายเถอะโตบักใหญ่มาลูกไผ่ซ้ำคือตัวเลย บักกันดูแต่ว่า เออ
ไอ้ลูกชายก็คือให้ลูกไผ่
เอาเจ้าก็แค่ไหนลูกชาย
ไอ้ยุ่งเมื่อหันมันเป็นของเมียมันหมดนั่นแหละเมียมันเป็นผู้เมียน
เออ เจ้า
เมียนไหนมัน
คอยเขาถ่ายผมถ่ายว่าไอ้มึง
ปงออกนอนออกแนวแล้วเลย
ประธานดีกว่า
อันนี้ก็เป็นพี่น้องเนาะข้างหลังที่เพิ่นเตรียมสิเขาไปหายชื่อในห้อนกัน เป็นพิธีของคนเวียดนะทุกคน
โอโกซี
ในงานดองอะนะต้องไป ให้อยู่นี่แล้วก็เลี้ยวไปเนาะหายชื่อในห้อนคือคนลาวกับผูกคอต่อแขนแต่คนเวียดก็ไปยืนในหน้าสากแล้วก็ให้กันแบบนี้เนาะ ก็มากินข้าวเนาะ
แดงแต่ก็แม่น่ะ
ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีการต้อนรับลูกไผ่ของปนุเขาเนาะ แล้ววันนี้ ก็มีการสังสรรค์กินข้าวเนาะจบพิธีแหละ นี่ก็คือบรรยากาศข่าวๆเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย
ถึงมาเลยบัดนี้